โรงแรม Best Western Permier ครับที่นาจอมเทียน 18 เนาะนี่สระว่ายน้ำมุมนี้เลย จะเห็นเป็นมุมแบบหาดนาจอมเทียนสวยงามมาก รอบๆริมทะเลก็จะมีร้านอาหารนะสองข้างทางเลย Executive Garden เนาะ จะได้อันนี้เนาะแล้วก็ดูข้างนอกก่อนเลย ข้างนอกเราก็จะได้เป็นอ่างอาบน้ำหนึ่งใบนะ
กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้กับช่อง
Artarai
เที่ยวไง
ไม่ได้
เย้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Best Western ครับพัทยาเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยวและรีวิวห้องพักครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศทุกคนดูรอบๆก่อนว่าเป็นไงบ้าง วันนี้เรามากันสมาชิกเต็มครอบครัวเลย บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อย
เจ๊เจ๊เจ๊
บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนทัวร์ส่วนกลางเนาะแต่เราจะพาไปดูในจุดที่มันเป็นสะพานข้ามไปที่ทะเลก่อนว่าเป็นยังไงเขาบอกจุดเด่นของที่นี่คือแบบนี้เลยสะพานนี้มันจะข้ามคลองคลองนึงถ้าจำไม่ผิดนะชื่อคลองน้ำเมาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เรากำลังอยู่บนสะพานข้ามคลองนะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้คนดูสองข้างทางเนาะเราจะมุ่งหน้าไปที่ทะเลครับ นาจอมเทียนตามมาเลยครับ เขาบอกว่าคลองเนี้ยเป็นคลองที่ชาวประมงหรือประชาชนใช้สัญจรกันอยู่ ทุกที่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมด และด้านหลังเราครับก็คือ ทะเลนาจอมเทียนแล้ว และเราให้ดู background ด้านหลังเรานะครับโรงแรมที่เราพักวันนี้ครับ Best Western Permier นะครับ ตรงนี้เลยอ่ะตามกันมา อ๋อตรงนี้ รอบๆริมทะเลก็จะมีร้านอาหารนะสองข้างทางเลย เท่าที่เรา survey นะน้ำทะเลก็ยังไม่ได้ใสมากนะเดี๋ยวเราลองมาดูตอนเย็นตอนเช้าอีกทีว่าเป็นไงอ่ะโอเค จะบอกครับว่าเรามาเที่ยวครั้งนี้เนอะเราใช้แคมเปญของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3นะครับต้องจองล่วงหน้าก่อน 7 วันเนอะราคาห้องพักที่เราจ่ายในช่วงวันหยุด long weekend 3 วันเนี่ยนะครับในช่วงตุลาเนี่ยเราจ่ายคืนละ 2,700 บาท เดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องพักว่าเป็นยังไงนะแต่เก็บบรรยากาศรอบๆตัวโรงแรมให้ทุกคนดูก่อนตามมาณปัจจุบันที่เรามาเนะเป็นช่วงเพิ่งคลายล็อกเลย คนเริ่มออกมาเที่ยวนะหลังจากมีแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยวคือเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3นะที่เริ่มท่องเที่ยวได้วันแรกคือ 15 ตุลาคมนะเราจะเห็นว่าประชาชนออกมาเที่ยวมากินค่อนข้างเยอะมากครับเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะสามารถไปติดตามคลิปเราได้หลาย ๆ คลิปในการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับโอเค เราพักที่ชั้น 3 นะครับ ห้อง Executive Garden ครับเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันตามมา ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำแบบนี้1ใบนะครับ อยู่ตรงริมระเบียงเลยนะ ใครอยากอาบน้ำอยากจะแช่น้ำก็มาแช่นี้เนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทะเลหาดจอมเทียนอยู่ตรงนี้เลย นี่นะครับ ก็คือ ตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินให้ครบอีก1ห้องนะครับ เรามาพักทั้งหมด3ห้องนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวห้องพักให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอสิ่งแรกก็คือเตียงนอนนี่ เป็นขนาดแบบ king size เนาะ เดี๋ยวเราเปิดตรงม่านหน่อย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมืด โอเค อันนี้ครับคือเตียงเนาะ เป็นเตียงขนาด6ฟุตนอนได้2คนนะครับ และอันนี้ก็คือเป็น sofa bed นะ ถ้าใครมา extra person จะต้องนอนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทีวี มีแอร์ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นตู้เซฟ ให้ใส่เงินเนาะ ตู้เซฟ เดี๋ยวให้ทีมงานมาซูมใกล้ๆหน่อยนี่คือตู้เซฟ กาน้ำร้อน แก้วไวน์ ชากาแฟเนาะ แล้วนี้ก็เป็นตู้ นะครับ เป็นตู้ไม่มีอะไร เหมือน built-in แล้วก็จะมีเป็นลักษณะของตัว เขาเรียกว่าตู้เสื้อผ้าแบบ walk-in closet นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวโต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะแต่งหน้าอยู่ตรงนี้เลย อ่ะ เราจะพามาลุยห้องน้ำบ้างเนาะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นshower box นะที่ทุกคนเห็นเลย shower box แล้วก็ตรงนี้เป็น ในส่วนโถสุขภัณฑ์ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้า ตรงนี้ โอเค ห้องนี้ต้องบอกว่าเราจองมาในช่วงวันหยุดยาว 3 วันเนาะ ราคาห้องใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันครับ อยู่ในราคาที่ 2,700 บาทนะครับ ก็คืออยู่ได้ 2 คนเนาะ แล้วก็ได้คูปองทานอาหาร 600 บาทครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวส่วนอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะพาไปลุยตรงสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีเลาส์ด้วยนี่ตามมา และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ส่วนกลางของโรงแรม Best Western Premier ครับที่นาจอมเทียน 18 เนาะนี่สระว่ายน้ำมุมนี้เลย จะเห็นเป็นมุมแบบหาดนาจอมเทียนสวยงามมาก นะครับเนี่ยใครอยากมาว่ายน้ำเนี่ยแนะนำเลย เดี๋ยวพามาสำรวจ นี่คือเหมือนกับบ่อคล้ายๆจากุซี่ โอเคเลย เดี๋ยวเราพาทัวร์ รอบๆมีอะไรบ้าง ตรงนี้ครับน่าจะเป็นที่แบบว่าให้ทุกคนเนี่ยแบบว่ามา คล้ายๆเลาส์นะครับ มาจิบอาหารจิบไวน์จิบชากาแฟได้เลยเนาะวิวค่อนข้างดีครับตรงนี้เงียบสงบมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักบ่าย 2นะจะดูค่อนข้างเงียบจริงๆเดี๋ยวเราพาไปทัวร์ตรงสระว่ายน้ำอีกทีนึง และด้านหลังเราครับก็คือใกล้กับท่าเรือโอเชียนมารีนาด้วยนี่อยู่โน้นที่มีจอดเรือเยอะๆอยู่โน้นเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมนะครับที่พาทุกคนไปลุยครับนั่งเรือเล่นที่ทะเลครับท่ามกลางบรรยากาศก็เสียวๆอยู่ฝนจะตกเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
ให้กูสองไอ้กูจะให้สองให้หนึ่งนะยังวัสลีนเหนือ
โหเย็นมากเลยเกอร์เย็นมากเลยเย็นมาก
น้ำมันมะกอก
เย็นมากเลย
วัสลีนกระป๋องเหลือง
สุดยอด
สุดยอด มันเป็นเหมือนกับว่าที่นวดจากุซซี่เลยตรงนี้ บ่อนี้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศดูรอบๆ อันนี้ครับเราอยู่บนชั้น 8 นะ ที่เป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ จะเห็นวิวทะเลเลย ตอนนี้เราลงมาเล่นน้ำกัน3คนไทเกอร์ bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อยเราจะไปเที่ยวกันแล้วทิ้งท้าย Best Western
ไปเร็วขับอีกรอบนึง
ไป
ขับเร็ว ใช้มือด้วยนี่เออใช้มืออย่างนี้นี่
bye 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 อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้กับช่อง
Artarai
เที่ยวไง
ไปได้บ่อย
เย้ bye bye
มาแล้ว
ป้าขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นฝนจะตกแล้วป่ะ ป้าฝนจะตกแล้วเนาะเล่นแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นอีกที่หนึ่ง ป่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารเช้า Best Western Premier ครับพัทยานาเกลือซอย 18 ครับ บรรยากาศช่วงหยุดยาวคนมาเยอะมากนะครับ เราก็เลยได้อาหารเช้ามายังไม่เยอะมากนะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูรอบๆ อันนี้คือเป็นเมนูไข่หมดเลยใช่ไหม อ๋อ เมนูไข่ ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนรอเช็คเอาท์แล้วนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาพัทยาครับ แนะนำเลยครับ โรงแรมติดทะเลครับ Best Western Premier นะครับ จุดเด่นคือสระว่ายน้ำครับ ที่อยู่ที่ rooftop เลยนะ สวยงามมากครับ และเป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ อย่างที่บอกเราเสียเงินไปทั้งหมด 2,700 บาทต่อคืนนะครับ เป็นห้อง Executive Garden นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปถัดไปครับ